ครับผมสวัสดีครับพบกับผมกบหากินชามตาย Channel ครับเมื่อนี้มากับปังปอนครับปอนอุบลคนหนองกอกครับ ยกยอที่เก่าครับวันนี้ ตอนนี้ผลงานเขาก็ได้ไป2-3แต้มนะครับ ว่าไปยังผีว่านะครับ ถ้าผีว่าไปบ่ขึ้นดีเลย ได้ผีก็มายัง จะไปครับ นี่ครับ เสาร์วัน เสาร์ครับวันหยุดครับวันนี้ เจอกันครับ หยุด หมอนี่บริยุทธ์ครับตัวมันมาครับ คือเก่าแล้วครับ
แต่ไปจิตว่าของเดิม
ปลากันดีนะครับวันนี้ว่าเฮามาคลองจระเข้ใหญ่นะครับ ไม้เฮามานี่ จัดไปครับ โอ้ปลาขึ้นดีนะครับเนี่ยฟัง เอาละครับ เอ้ยพุ่นครับโดดโอ้ยใส่นี่ก็ถอดใส่ทอดครับ ใส่ทอด ตอนนี้ครับผลงานเท่าไหร่ครับ โอ้เด้ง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 ครับ ตักปลาครับ มื่อนี้ไปแล้ว หาตังค์มานะครับ แต่ยุ่งยากเลยครับ ปลาบอกเลยปลดปลดปลด ย่อไหมนะครับสื่อดังไหมครับ สื่อดังมาไหม มัน ปลดออกทั้งหัวไหม
หัวหลอดว่า หัวหมด
8 เซนเหมือนเดิมครับ หมดเลย มาสร้างยังไงเลย
สั่งต้น ก็ดีสุด
นี่ครับใส่ปลาเขาครับ มันใส่ปลา ใส่สวยนะครับกำลังดี เดี๋ยวผมไปเอากระสังก่อนครับ ไปครับจัดไปครับ ปังปอน ปังปอนเฮ็ดเบียกไงครับ เฮ้ย
สัตว์ เอาละครับเปิดนี่เป็นไหนเนาะอาจารย์ไอ้มาแล้วครับ โอ้ ใส่สวย
บางปลาบางปลา ปลานี่ไม่ใส่นี่ไปจัก
ใส่สวยครับใส่สวย
ใส่สวย
ครับตาเราส้มมั้งครับ
ไปครับไปครับ
เบิ้งครับเบิ้งหมานวะดอกนี่ อ๋อเตียวแล้วหนึ่ง ทัดจานจัด จัดจานจัดไอ้โย เตียวไปดอกสองครับ ดูยกดูไรครับบริเสเนื้อวะสัน เจ้าจานเจ้าเออใส่สวยอีกแล้ว นี่ใส่ปลาครับ เอาละครับเอาอีกแล้วครับ นี่ฝ้าวนะครับ เข้ามาตึงแหกันครับวัดแหครับ โหเข้ามาดูประมาณเนาะครับเนาะ ฟึบได้เนาะดอกนี้เนาะ ตึงฝ้าว
ไปครับ ปังปวงครับปังปวง ปังปวงครับ ปังปวงจัดอุ้ยอุ้ยครับใส่ครับ อยู่หำอยู่ที่ไหนครับใส่ปลาครับโอ้ใส่นี่ ใส่สวยครับดูใส่สวยครับ
ยังคืนครับ
คือขากูคักเท้ โว้ยครับใส่ปลามัน นี่ครับสวยๆครับ ใส่กล่องกับโฟกัสเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับใส่ปลาสวยๆครับ จวดครับ จวดจวด อีกแล้วครับใส่ไงครับ สองครับมาเป็นคู่ครับเปิดนี่ครับเปิดนี่ เปิดนี่ครับ เปิดนี่มันเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมึงโอ้ยหามึงเอ้ยขากูโพดยกนะยกมาใส่ ยกที่ยกดัง
ขอเดี๋ยวนะ
โอ้ยโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งมือทั้งตีนเลยบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมา นี่ครับใส่ฟาน โหนะครับ ที่มึงสัดๆเนี่ย กล่องมันผมมันบ่โฟกัสโอ้ยสุดยอดครับ แต่ว่าแมงวันมาตอมยังกูนี่ วันละไหล ใส่ฝาครับ ลูกครับนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ปลาตะเพียนครับใส่ เปิดนี่ครับเปิดนี่ โอ้ยกดกล่องมาท่านไหมมันบัวถาไหม โอ้ยกใส่ไหมโอ้นี่ครับใส่ปลา นะครับปลาตะเพียนครับ ตะเพียนงามๆเลยครับ พี่น้องเลย บักฮานี่ เห็ดกูแล้วเห็ดกูแล้ว นะครับ โอ้ยผมไปเก็บปลาท่านแล้วไหม ว่าจะมึงผลงานเลยเมื่อกี้ นี่ครับ
เห็นเดือนแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง ตะเพียนใส่งามนะครับนี่ เพียนปลานิ่นใส่งามพี่ครับ ผลงานเขา
ว่าจะใส่อยู่
ท่านไปใส่อยู่ครับยกไปมากๆนี่ แต่มื้อนี้ผมสิบ่ถ่ายงานนะครับอาจจะให้ผลงานมึงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวสิมึงอีกจะเปิดสองเปิดนะครับเพราะว่า ถ่ายยาวอะไรมันก็สิม่วนนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวมึงอีกจะเปิดสองเปิดครับ
นะครับ
โอ้ยออกมาเนี่ยครับ
โอ้ย ฟ้าว
มาแล้ว
เต้ยรำนายแล้วครับ ไปครับดูกันไปครับ ไหนอาจารย์ไหนโอ้ยรอดปัด ช็อตนี่ว่าไงอีกแล้วครับ เตียวตามเคยเอานะครับ
ครับ ครับ มันยกมันได้ครับ โอ้ย ช็อตเด็ดมามึง
โอ้ อาจารย์
มามึง มามึง มามึง
โอ้ มึงตบปลา
ลบรถกัน ลบรถกัน
นี่ครับ ตัวปลาครับ โอ้
เอาละ เอาละ
สาม ใส่สวยบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย แต่เสียดายไหม ตัวนี้ใหญ่นะครับ พี่ ผลงานเฮา นะครับ เอาสั้นๆ ซ้ำนี้นะครับ มื้อนี้ ผลงาน สุดยอดเลยครับ โดยปองปอนครับ
ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ
ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม หากินสไตล์ Channel ครับ
แก้วครับ แก้ว
โอเคครับ